หนึ่ง onedaytrip มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม หายหน้าหายตาไปนานเลยครับ ช่วงนี้ยุ่งๆกับการทำกิจการอย่างหนึ่งครับ คือผมกำลังทำร้านขายเบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ แซนด์วิช สปาเกตตี้ ขายแบบออนไลน์แล้วก็ไปออกบูธตามงานต่างๆครับ
Okay.
เป็นอาชีพเสริมครับ จนเป็นเหตุให้วันนี้จะต้องไปสถานที่ที่หนึ่งครับ สถานที่ที่นั้นคือห้างท็อปคลับครับ ห้างท็อปคลับอยู่พระรามสองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เส้นกาญจนาครับกำลังจะเลี้ยวเข้าพระรามสองกำลังจะไปดูโต๊ะพับครับ โต๊ะพับไว้สำหรับออกงานนะครับ ออกบูธต่างๆนะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าห้างท็อปคลับเป็นยังไงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าจะไปเลือกซื้ออะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตขับรถสักครู่นะครับเส้นพระรามสองนะครับ ตอนนี้รถติดมาก รถติดจริงๆเลยนะครับ กรุงเทพ โดยเฉพาะถนนพระรามสองเนี่ยนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ สามสี่ กิโล แต่รถติดมากเลยนะครับ ถึงแล้วครับผม ห้างท็อปคลับนะครับเอาละครับ ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ ว่าห้างท็อปคลับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นู่นนะครับ ทางเข้าอยู่ทางด้านหน้านู้นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่นะครับ เราเข้ามาทางด้านในแล้วนะครับ ทางด้านนี้มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เลยเนี่ย นี่ครับ ที่ท็อปคลับนะครับ มีทั้งโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนอุปกรณ์เดินป่านะครับ มีเต็นท์ มีเก้าอี้นะครับ นี่ เก้าอี้นะครับ เก้าอี้เดินป่านะครับ ที่ TOPSCLUB นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก้าอี้สนามนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะพับนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเตาบาร์บีคิวครับ เตา grill นะครับ ต่างๆนะฮะ นี่ครับ จุดประสงค์ที่เราจะมาวันนี้นะครับ ก็คือนี่แหละครับ เจ้านี่แหละครับ โต๊ะพับนี่ครับ โต๊ะพับเอาไว้ออกสนามเนี่ยแหละครับผม นี่ครับ ได้แล้วนะครับผม เราได้ตัวนี้นะครับ เป็นโต๊ะพับนะครับ อันนี้คือราคานะครับ โต๊ะพับ เอาไว้สำหรับออกบูธ ออกงานนะครับต่างๆ ได้แล้ว ไปครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปครับ โซนนี้จะเป็นโซนบ่อน้ำนะครับ เป่าลม ตัวนี้ยูนิคอร์นตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ใหญ่มากเลยครับนี่ นี่ครับ เอาไว้เล่นสวนน้ำอ่ะ พวกนี้ครับ ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นฟลามิงโก้นะครับ ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ใหญ่จริงๆนะฮะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราเข้าไปอีกโซนหนึ่งนะครับ มีสองโซนนะครับ โซนนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาตรงนี้จะเป็นโซนของกินนะครับ โซนอาหารนะครับ ของอาหารด้านนี้เป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ผสมแอลมอนด์ด้วยนะครับ มาถึงทางด้านนี้นะครับ จะเป็นโซนผักผลไม้นะครับ นี่ครับ ผักผลไม้มีให้เลือกทุกอย่างนะครับ มีทั้งผักพื้นบ้านนะครับ ผักเมืองนอก มีทุกอย่างนะฮะ ดอกแคร ผักกระเฉด ทางด้านนี้ก็จะเป็น ยอดอ่อนทานตะวันนะครับ อัน ถั่วพูมีหมดเลยนะฮะ พริกสดนะครับ ผักกวางตุ้ง เซลารี่ กะหล่ำม่วงนะครับ ไปครับ เราไปโซนต่อไปครับ โซนต่อไปจะเป็นโซนของ เนื้อสัตว์แล้วนะครับผม นี่ครับ โซนเนื้อสัตว์นะครับ ไปดูนะครับว่าเนื้อสัตว์ที่นี่เป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อวัวนะครับ นี่เลยนะครับ ลายสวยๆเลยนะครับ นี่อันนี้สวยมากเลยนะฮะ ทางด้านนี้จะเป็นแซลมอนนะครับ มีแบบจัดเซตทำซาซิมิแล้วด้วยนะครับ มีซูชิด้วยนะฮะ มีข้าวยำด้วย มียำ แซลมอนดองอะไรประมาณนี้นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นซี่โครงบาร์บีคิวนะครับ หนึ่งเลย แถวหนึ่งเลยเนี่ย ทางด้านนี้จะเป็นไก่นะครับ ไก่อบ อันนี้เป็นตัวนะครับ ยังไม่ได้สับ มีพิซซ่าด้วยครับ ทางด้านนี้เป็นพิซซ่านะครับ แต่ยังไม่ได้อบนะครับ ต้องเอาไปอบเองนะฮะ มาโซนนี้จะเป็นโซนของเบเกอรี่แล้วนะครับผม ขนมเค้กนะครับ มีพายนะฮะ ทางนั้นจะเป็นพายนะครับ พายต่างๆนะครับ เป็นถาดๆเลยนะฮะ ด้านนี้จะเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังต่างๆ นี่นะครับ เป็นขนมปังนะครับต่างๆนะครับ ที่นี่มีปูอลาสก้าด้วยนะครับ ยังเป็นอยู่เลยนะครับ เนี่ยฮะ ปูอลาสก้านะครับ ทางด้านนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ
ย่างได้นะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้
ทางด้านนี้เป็นกุ้ง lobster นะครับ Canadian นะครับ น่าจะเป็น Canadian lobster นะครับ นี่เลยครับ ก็ จุดประสงค์หลักก็คือจะมาซื้อโต๊ะพับครับผม ก็เลยลองมาเดินดูนะครับ ไม่เคยมาเหมือนกันครับ ครั้งแรกเหมือนกัน กับการมาท็อปคลับนะครับ พระรามสอง ทางด้านนี้มีโซนคาเฟ่ด้วยนะครับ ไว้นั่งทานนะครับ อะไรครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมที่ท็อปคลับนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะไปไหน มีอะไรยังไง ไว้ติดตามให้ดูนะครับ อ้ออย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้าน เบอร์เกอร์ Number One นะครับ เป็นร้านเบอร์เกอร์สไตล์ homemade นะครับ มีให้เลือก หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ แซนด์วิชนะครับ สปาเกตตี้นะครับ ขายได้ทั้งออนไลน์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์จะไปเปิดบูธอยู่ตามสถานที่ต่างๆครับ ยังไงก็รอติดตามรับชมด้วยนะครับผม อะไรครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะไปไหนอะไรยังไง เดี๋ยวมาให้ชมใหม่นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม